สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ค่ะ แอปพลิเคชันนี้นะคะชื่อว่า CareShot ค่ะ โดยที่เราสามารถโพสต์รูปภาพลงไปนะคะ แล้วรูปภาพก็จะเด้งขึ้นแบบนี้ค่ะ เราสามารถกดถูกใจได้เหมือนการใช้งาน Instagram เลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย ส่วนนี้คือหน้า report นะคะ เป็นการรายงานความคืบหน้าของการอัปโหลดรูปภาพของเรานะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นโปรไฟล์ของ CareShot นะคะ โดยที่แอปพลิเคชันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจรูปภาพเรา เราซื้อนะคะ เราจะได้เงิน ศูนย์จุดเก้าเก้า เหรียญต่อหนึ่งรูปภาพ แต่ว่าจะถูกหักจาก CareShot นะคะ เหลือแค่ ศูนย์จุดสี่สี่ เหรียญ นี่คือส่วนแบ่งที่เขาให้เรานะคะ ส่วนบางรูปนะคะ เราอาจจะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญนะคะ นั่นมาจากการที่ Expert CareShot นะคะ มากดไลค์รูปภาพเรา คำว่า Expert CareShot นะคะ ก็คือคนที่มีผู้ติดตามจำนวนเยอะๆ หรือว่ามีการกดไลค์จำนวนเยอะๆนะคะ คนพวกนี้เราจะเรียกว่า Expert CareShot ค่ะ